สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี มอบอุปกรณ์การฝึกซ้อมกีฬา ตามโครงการเตรียมนักกีฬา ระดับมหกรรมกีฬาระดับชาติ ที่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานมอบอุปกรณ์การฝึกซ้อมกีฬา ตามโครงการเตรียมนักกีฬาระดับมหกรรมกีฬาระดับชาติ โดยมีนายอำนาจช่างกลึงดี ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี จ่าเอกบำรุงวงศ์ภูมี เลขานุการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยประธานชมรมกีฬาจังหวัดลพบุรี ทั้ง 12 ชมรมกีฬา ประกอบด้วยกีฬากอล์ฟ กีฬาแบดมินตัน กีฬาเพาะกาย กีฬาทางอากาศ กีฬาเปตอง กีฬาเทควันโด กีฬายูยิสู กีฬามวยสากล กีฬามวยไทย กีฬาคาราเต้ กีฬายูโด กีฬาเทเบิลเทนนิส ที่ได้รับอุปกรณ์ฝึกซ้อมในครั้งนี้ได้เดินทางมารับ โดยการมอบอุปกรณ์การฝึกซ้อมกีฬาในครั้งนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนากีฬาในแต่ละชนิดกีฬา นอกจากจะมีผู้ฝึกสอนที่ดีแล้ว มีตัวนักกีฬาที่ดีแล้ว อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมที่ได้มาตรฐานก็เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อนักกีฬาได้ฝึกซ้อมด้วยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน และทัดเทียมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน ในระดับมาตรฐาน เป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวนักกีฬา รวมทั้งยังเป็นการลดการบาดเจ็บของการฝึกซ้อมได้อีก ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีนะครับ และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี จึงได้จัดอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมกีฬาในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาของจังหวัดลพบุรี ให้มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกซ้อมที่ได้มาตรฐาน สามารถเข้าส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ ต่อไปในอนาคตครับ